ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามภัยร้ายเงียบตอนที่หนึ่ง เมื่อคนของตระกูลอินเดินเข้าไปในวังหลวงแล้วโม่เชียนเหยียนที่มองพวกเขาอยู่ที่ตรงประตูก็รีบเดินตามพวกเขาเข้าไป ในตอนนี้พวกเขาทั้งยี่สิบคนต่างก็นั่งอยู่ในห้องโถงหลักของพระราชวัง โดยมีเพียงนางกำนัลกับขันทีเท่านั้นที่อยู่ในห้องโถงหลักกับโม่เชียนเหยียนที่เผชิญหน้ากับแขกผู้มาเยือนจากตระกูลอิน สำหรับโม่เชียนเหยียนที่ถูกวางยาพิษมานานจึงทำให้พลังจิตวิญญาณของเขานั้นยังพัฒนาได้ไม่มากเท่าไหร่นักพลังจิตวิญญาณที่ต่ำต้อยของเขาจึงไม่อยู่ในสายตาของคนของตระกูลอินเลยแม้แต่น้อย แล้วอินเซียนอยู่ที่ไหนกัน เจียงเฉินชิงกล่าวสอบถามออกมาโดยที่ใบหน้าทะมึงทึงของเขาไม่ได้สนใจน้ำชาที่ถูกวางอยู่ตรงหน้าเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่ฉินยูหยานที่นั่งจิบชาอยู่ด้านข้างของเจียงเฉินชิงก็คลี่ยิ้มที่สวยงามออกมาโดยที่ไม่ได้กล่าวอะไรสักคำแม้แต่น้อย โม่เชียนเหยียนก็ตอบไปในทันทีว่าข้าให้คนไปเรียกนางมาที่นี่แล้วโปรดรอสักครู่ ก่อนหน้านี้นั้นเมื่อไปอินเซียนเดินทางมาถึงแคว้นฉีนางได้รับการเคารพอย่างสูงสุดจากคนในวังหลวงเป็นอย่างมากและโม่ซวนเฟยเองก็พยายามทำให้นางมีความสุขทำให้ไปอินเซียนนั้นทั้งหยิ่งยโสและเย็นชาเป็นอย่างมากซึ่งมันแตกต่างจากในตอนนี้ สำหรับเจียงเฉินชิงที่มายังแคว้นฉีนี้เขาไม่ได้มาเพื่อล้อเล่นกับฮ่องเต้เลยแม้แต่น้อยเขาเป็นถึงผู้อาวุโสของตระกูลหวินที่นับว่าสำหรับคนทั่วไปแล้วเป็นตัวตนที่พิเศษอย่างมาก เจียงเฉินชิงก็มองไปที่ฉินยูหยานเมื่อเขาเห็นว่านางไม่ได้พูดอะไรมากเขาก็ได้แต่เก็บอาการไม่พอใจเอาไว้ แคว้นเล็กๆอย่างแคว้นฉีนั้นไม่ได้อยู่ในสายตาของตระกูลหวินอย่างพวกเขาเลยแม้แต่น้อยมันก็เป็นเพียงแค่แคว้นเล็กๆที่อ่อนแอหากว่าไม่ได้รับข้อความที่ไปหวินเซียนส่งมาแล้วก็พวกเขาก็ไม่อยากมาเหยียบที่นี่ด้วยซ้ำ ไม่นานก็มีหญิงสาวแต่งตัวด้วยชุดสีขาวเดินเข้ามาด้วยท่าทางที่สบาย หญิงสาวผู้นั้นก็คือไปหวินเซียนนางแต่งกายด้วยชุดสีขาวนั่นเองผมของนางถูกรวบขึ้นประดับด้วยไข่มุกหน้าตาดูสบายผู้คนในห้องโถงก็แปลกใจที่เห็นนางเดินมาด้วยท่าทางที่สบายๆเช่นนั้น คุณหนูใหญ่ท่านผู้อาวุโส หวินเซียนขอคารวะเจ้าค่ะ ไปหวินเซียนคุกเข่าทำความเคารพทั้งสอง ตั้งแต่ไปหวินเซียนปรากฏตัวเจียงเฉินชิงก็มองมาที่นางไม่วางตาดวงตาของเขาตรวจสอบร่างกายของไปหวินเซียนอยู่หลายรอบ หากว่าไปหวินเซียนได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีเขาจะทำให้มันรู้ซึ้งถึงการที่คิดมาแตะต้องคนของตระกูลหวินว่ามันจะต้องเจอกับอะไรบ้างแต่แล้วใบหน้าที่ดูทะมึงทึงของเขาก็ได้หายไปเมื่อเห็นว่านางไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนเลยแม้แต่น้อย อินเซียน เจ้าสบายดีหรือไม่ รู้ไหมว่าท่านพ่อของข้าเป็นกังวลมากเพียงใด เมื่อได้รับข้อความจากเจ้า ตอนนี้ท่านพ่อของข้ายังพักผ่อนอยู่ เขาเลยไม่อาจออกมาจากตระกูลได้ ท่านพ่อจึงให้ข้ากับท่านลุงเจียงมาหาเจ้าแทน ว่าแต่ว่าเจ้าได้รับการปฏิบัติที่ดีหรือเปล่า ฉินยูหยานยิ้ม พร้อมกับกล่าวออกมาอย่างสุขุมด้วยความเป็นห่วงเป็นใย จากนั้นนางก็ลุกไปหาไปอินเซียน รอยยิ้มของนางนั้นช่างอ่อนโยนทำให้สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในสายตาของผู้อื่น แต่ใบหน้าของไปอินเซียนดูแข็งนิดๆ เมื่อได้ยินที่ฉินยูหยานพูดแบบนั้น เมื่อฉินยูหยานเดินไปถึงตัวของไปอินเซียน นางก็เอานิ้วไปจับที่ชีพจรของไปอินเซียนทันที ไปอินเซียนก็ตอบออกมาทันใดว่า ข้าเสียใจที่ทำให้ท่านอาจารย์ต้องลำบาก ตอนนั้นข้ารู้สึกสับสนและเป็นกังวลอย่างมาก จึงได้ส่งจดหมายไปหาพวกท่าน ข้าต้องขอโทษคุณหนูใหญ่กับท่านผู้อาวุโสด้วย ที่ทำให้พวกท่านเดือดร้อน ไปอินเซียนก็ก้มหัวลงไม่ขยับข้อมือเลยแม้แต่น้อย ฉินยูหยานนั้นมีความรู้ทางด้านการแพทย์มากมาย ไม่น้อยไปกว่าไปอินเซียนที่เป็นถึงลูกศิษย์โดยตรงของประมุขตระกูลอิน แต่ไปอินเซียนนางจะเทียบได้กับลูกสาวของประมุขตระกูลอินได้อย่างไรกันล่ะ ไม่แน่ว่าฉินยูหยานอาจจะจับชีพจรของนางได้ แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ เพราะว่าในตอนนี้หัวใจของไปอินเซียนกำลังเต้นดังตึกตักด้วยความเป็นกังวล ในตอนที่จินอูเสวียเอายาพิษให้กับนางได้กิน ไปอินเซียนก็ตรวจชีพจรของตนเองดู ซึ่งมันก็ไม่มีอาการของคนถูกพิษแต่อย่างใด และที่ฉินยูหยานกำลังจับชีพจรของนางอยู่นั้น จะสามารถตรวจสอบถึงพิษได้หรือไม่นะ หากว่าฉินยูหยางตรวจเจอแล้วก็ นางจะแก้พิษได้หรือไม่ ไปอินเซียนก็เงยหน้าขึ้นมองไปที่ฉินยูหยานอย่างมีความหวัง ไม่นาน มือของฉินยูหยานที่จับชีพจรของไปอินเซียนก็ดึงกลับ และยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนให้กับนาง ตาของไปอินเซียนถึงกับเบิกโพลงด้วยความตกใจ เป็นอย่างที่นางคิดไว้ไม่มีผิดเลย แม้แต่ฉินยูหยาน ลูกสาวของประมุขตระกูลอิน ก็ไม่สามารถตรวจสอบพิษของจินอูเสวียได้ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ภัยร้ายเงียบ ตอนที่สองสาวน้อย เจ้าส่งผีเสื้อแห่งความเมตตามาบอกข่าวที่น่ากลัวแบบนี้ ใครกันที่มันกล้ารังแกเจ้า บอกข้ามาสิ ข้าจะให้ความเป็นธรรมกับเจ้าเอง ฉินยูหยานกล่าว พร้อมกับหัวเราะออกมาเบาๆด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและผ่อนคลายชีพจรของไปอินเซียนนั้นเต้นเป็นปกติ บ่งบอกได้ว่านางไม่ได้รับบาดเจ็บภายในเลย สถานการณ์นี้มันช่างต่างจากที่ไปอินเซียนได้ส่งข้อความไปบอกตระกูลอินมากยิ่งนัก มันเหมือนกับการล้อเล่นของไปอินเซียนก็เท่านั้นเอง นั่นก็ทำให้ตอนนี้ภายในจิตใจของไปอินเซียนนั้นกำลังร้องไห้ เนื่องจากนางไม่สามารถบอกความจริงกับคนในตระกูลอินได้ ว่าความจริงมันเป็นอย่างไร นางจึงต้องโกหกออกไปว่า ข้า ข้าไม่มีทางเลือกจริงๆ ตอนนั้นโมซวนเฟยกำลังถูกพิษบางอย่างเข้า ข้าพยายามทำทุกอย่างที่ข้าทำได้ แต่ข้าก็ยังไม่สามารถรักษาเขาได้เลย แถมในตอนนี้ เขานั้นก็ยังอยู่ใกล้ประตูแห่งความตายแล้ว ข้าคิดว่ามีแต่อาจารย์เท่านั้นที่ช่วยเขาได้ ดังนั้นข้าจึงทำเรื่องแบบนี้ออกไป ในห้องโถงหลักถึงกับเงียบกริบ เมื่อทุกคนได้ยินสิ่งนี้จากไปอินเซียน ก็ทำให้พวกเขาเหล่านั้นตกตะลึงกันทั่วหน้า เพราะข้อความที่ถูกส่งออกไปก่อนหน้านี้นั้น มันช่างต่างจากที่พวกเขาได้รับยิ่งนัก เมื่อพวกเขาออกมาจากตระกูลหวิน พวกเขาก็ได้รับรู้ว่าคนบางคนของแคว้นฉีกล้าทำร้ายไปอินเซียน แต่เรื่องที่ไปอินเซียนบอกในตอนนี้นั้น มันช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โม่ส่วนเฟยงั้นหรือ ใครกัน ฉินยูหยานแสดงอาการตกใจนิดๆออกมา ไปอินเซียนก็หน้าขึ้นสีนิดหน่อย ชวนให้ดูเหมือนกับว่านางกำลังอายอยู่ แก้มของนางก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างเห็นได้ชัด นางจึงตอบกลับไปว่า เขาเป็นองค์ชายรองแห่งแคว้นฉี ในตอนนี้เขาเป็นถึงท่านอ๋องของฮ่องเต้องค์ใหม่ และเขายังสัญญากับข้าอีกด้วยว่า เขาจะแต่งงานกับข้าสำหรับสิ่งที่ไปอินเซียนบอกนั้น แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องโกหก แต่นอกจากโม่เฉียนเหยียนแล้ว ก็ไม่มีใครสักคนที่รู้ว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร และด้วยคำพูดเหล่านั้น ก็ทำให้คนของตระกูลอินพากันตกตะลึงเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าไปอินเซียนไม่พูดออกมาเองแล้วก็ พวกเขาก็ล้วนจะไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินนี้เป็นแน่ ในฐานะศิษย์ของตระกูลอินเพื่อที่จะช่วยคนรักแล้ว จึงได้ให้ข้อมูลปลอมๆเพื่อที่จะมาช่วยเหลือคนรักของนางอย่างนั้นหรอเนี่ย ไปอินเซียนที่ตอนนี้ดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงกล่ำทำให้ทุกคนเกิดความสนใจ และในขณะเดียวกันนั้นเอง รอยยิ้มของฉินยูหยานก็หายไปจากใบหน้าของนางทันที ที่แม่นางไปทำแบบนั้นก็เป็นเพราะน้องชายของข้า ข้าเองก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย หากว่าแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายพยายามรักษาน้องชายของข้าอย่างสุดความสามารถ ข้าก็จะขอบคุณพวกท่านเป็นอย่างมาก โมเชียนเหยียนได้เอ่ยออกมา ให้มันดูมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้น ก่อนจะเล่นละครรันทดนี้ต่อไป สิ่งหนึ่งที่เคยถูกคิดว่าเป็นคนที่ถูกกดดัน จริงๆแล้วเป็นการหมดหวังที่จะช่วยคนรัก ในขณะที่พวกเขาต่างก็เร่งรีบพากันออกมา ไม่เพียงแต่ส่งคุณหนูใหญ่มาเท่านั้น แต่ยังส่งผู้อาวุโสมาอีกด้วย แถมยังมีผู้เชี่ยวชาญบางคนมาร่วมมือ ในตอนนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องตลกไปเลย แถมยังเป็นเรื่องตลกที่ใหญ่มากอีกด้วย ในขณะที่ใบหน้าของเจียงเฉินชิงก็กลายเป็นดำคล้ำในทันทีที่ได้ฟังสิ่งที่ไปอินเซียนพูดออกมา เขากัดริมฝีปากแน่นอย่างเคร่งเครียด แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปสักคำ ข้าได้เตรียมการต้อนรับทุกท่านเรียบร้อยแล้ว เชิญพวกท่านไปพักผ่อนตามสบายก่อน ส่วนเรื่องน้องชายของข้า แม้ว่าพวกท่านจะยังไม่ได้ยืนยันว่าจะรักษาน้องชายของข้าก็ไม่เป็นไร โม่เฉียนเหยียนกล่าวจบก็ยิ้มให้กับทุกคนในทันที หลังจากที่มองไปที่ไปอินเซียนมาเป็นเวลานาน ฉินยูหยานก็พูดว่า แคว้นฉีกับตระกูลอินของพวกเราเป็นมิตรกันมานาน เราอยู่ที่นี่แล้วจะละเลยเรื่องนี้ก็ไม่ได้ หลังจากที่ได้ทานอะไรแล้ว พวกเราและลุงเจียงจะไปดูน้องชายของท่านให้เอง โม่เฉียนเหยียนในครั้งนี้ทำให้ทุกคนทำหน้าแปลกใจและตกใจ พวกเขาต่างก็พยักหน้าอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็พาคนเหล่านั้นไปที่ห้องจัดงานเลี้ยงในทันที โม่เฉียนเหยียนจึงใช้โอกาสนี้ไปยังตำหนักเก่าของเขาในทันทีด้วย เพราะตั้งแต่ที่เขาครองบัลลังก์เขาก็ได้ย้ายออกมาจากตำหนักเก่าที่เคยอยู่ตอนเป็นรัชทายาท เขาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้ โดยทิ้งเอาไว้ให้อูเสวียใช้เป็นฐานบัญชาการนั่นเอง จินอูเสวียนั้น นางได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี เพื่อจัดการกับตระกูลอิน นางจะต้องระมัดระวังและรอบคอบเป็นพิเศษ วิธีการจัดการศัตรูที่ดีที่สุดก็คือ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง นางจึงตัดสินใจให้พวกเขาพักที่วังหลวงชั่วคราว เพื่อสังเกตถึงความแข็งแกร่งของแต่ละคนนั่นเอง